แซ่บเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กิน
นี่นะคะเราก็ได้แกง
ข้าวบนทึงทึง
ขี้เหล็กให้กับลุงเสือ
ยังไม่ถึง
ป้าสาทานตอนเที่ยงนะคะ
แล้วก็กล้าลูกพี่
แต่ส่วนป้าท้ายบ้าน
พัดลมก็เป่าแดดไอ
ได้แค่มาถ่ายคลิปป้าท้ายบ้านกินแล้วนะคะ
นู่น
กินกับดาด้านะคะ แล้วก็กินอิ่ม ป้าท้ายบ้านก็ได้มา
โอ้ ยคนอยู่พี่
ถ่ายคลิปลุงสา ลุงเสือป้าสานะคะแล้วก็พี่แอนนะคะ
คนอยู่พี่ฟันไปหยังคุณ
ดูตามคลิปเลยนะคะ
เอาเยอะล่ะ
เสือ
เสือมันมาไม่ได้มันผิดคีย์
เยอะล่ะ อืม
มันเจ็บแอว
กินยังก่อน
แต่ก็เพื่อนกล่องสองกล่อง
ปิดเอาเลยว่ะ
อืม พริก
แอวเคล็ดเลย เป็นอะไรเพชรดีบ่
เป็นไง
พอดี
แหม FC พอดี
เมื่อวานตำให้เด็กน้อยป่ะวะ เฮ็ดอะไรแล้วก็มีแต่เด็กน้อยเนาะ
ผัดข้าว
โอ้แกงขี้เหล็กพี่น้องมาเด้อ
อืม
แกงขี้เหล็กใส่ชะอมแซ่บ
อืม
มันทำไมเปรี้ยววะภาษา
หืม
มันทำไมเปรี้ยว มันเป็นขี้เหล็กเหรอ
มันต้ม
เปรี้ยวไหม หนูว่าต้มมันเปรี้ยวนะ
ดอกมันหรือเปล่า
ดอกมันจะออกส้มๆเหรอ
อืม
แกงขี้เหล็กมันก็อย่างเงี้ยเนาะ แต่มันไม่ขมนะ
ผมหน่อย
บอกแตงเหมือนแอนก็ดีนะใส่ผิวมั่ง
กินไงกินมันดีแล้ว
โอ้วิวร้อยล้าน
ลุงเสือก็ซิมอยู่เด้อ
มี
มาแล้ว
รถวิ่งผ่านปิ้วปิ้วด้วย
อืมมองไปอู้บรรยากาศ
จังหวะ
ถ้ายิ่งทุ่งปอเทืองออกดอกนะ
อืมมันอยู่ในหุบเขาเลย
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าว
ไปนั่งอยู่ในทุ่งเหรอ ฮะ
ฮะ
อืม
เวลาปอเทืองออกดอกอะเราก็ ไปนั่งกินข้าวตรงทางเดินนะ
นั่งกินข้าว
กินไปกินมา แขกไม่รับเชิญพี่แอน
กินด้วยเหรอ
คอยวิ่งคนแรก
กินด้วยกินด้วย
กินด้วยกินด้วย ข้าวผัด
ต้นสูงบ่ดอกมัน
อืม
ดอกปอน
สูงบอกป้าที่บ้าน
ฮะ
ดอกปอเทืองนี่ต้นสูงไหม
ไม่รู้
เราไม่เคยเห็น
ทำไม
ประมาณอกเด้มันต้นสโหนอ่ะมันตะพันเดียวกันเด้ตระกูลเดียวกันเด้ แต่มันมีดอก อย่างนี้เลยนะ แบบอย่างนี้เป็นต้นมันใช่ไหมมันมีดอกถึงยอดเลยนะ
อืม
มันมีดอกทั้งต้นเลยนะมัน
มันไม่มีก้าน
ไม่ใช่มีตรงยอดนะ
ดอกมันจะขึ้นตามต้นขึ้นมาเลย
ตระกูลเดียวก็ต้นสโหนนะ
อันนั้นดอกยังไงดาวเรืองบ่
ไหน
ได้
ดาวกระจายนั่นน่ะที่เห็นเนี่ยสวยเนาะ
เหลืองอ่อน ที่บ้านมีสามสี
อืม
มีสีนี้แล้วก็สีเหลืองทอง
อืม
สีส้ม
น้องอยากกินข้าวผัดจัดให้
มีหลายสีมันก็หัว
อืมมันมีเจเนอะเซเว่น
แกงขี้เหล็ก
เพราะว่าจะเทศกาลเจแล้ว อืม เขาเริ่มมีของเจแล้วกัน
ใส่กะทิ
เด็กปลาแห้งเจ
แซ่บๆค่ะ
มันบ่มีเลือดเนาะ
มีป่าแห้งเจ
มันมีเลือด
อืมแซวประจำประจำ ต้องแจงวางเดียวจะตึงไปแล้ว
เบื้องหน้า เราก็เห็น
อืม
หน้าสวยหมดยังไง ตอนบ่ายจะได้ไปนั่งหลบมุมอยู่ค่ะ
อืม อืมเมฆเริ่มก่อตัวแล้ว
ป้าบอกให้เราล้างกระเบื้องตรงไหน
หืม
ภาษา
ไม่รู้อะ
อะไรนะ
ล้างกระเบื้องล้างตรงไหน
ไม่ได้ฟัง ถ้าจะเบิ้งแบบมือแบบ ลองมันก็เบิ่งเสมอคือกันนะ ก็สูงต่ำสูงต่ำคือกันนะ เบิ่ง โอ้ยแซ่บแกงขี้เหล็ก แต่ว่าเผ็ดนะแกงขี้เหล็กอ่ะ
จริงเหรอ ฮะ
แกงขี้เหล็กกับเผ็ดนะ
เออ
ใส่พริกเยอะไม่ได้เหมือนหน่อไม้ มันเผ็ดเด้
แกงขี้เหล็กเป็ด
อืม
ไปซื้อแกงไปซื้อพี่แกงพี่ว่าซื้อมาให้ครึ่งโลน่ะ
ซื้อไหน
ตลาดนี่เขาบอกตลาดนี่ผมไม่รู้ซื้อไหน
อีกเรือคำมันจะมี พริกแกงตายวันพุธอ่ะ พริกแกงเขาอร่อย
นี่แหละร้านนี้ละมั้งเขาก็ไปซื้อตลาดนัดเหมือนกัน
แล้ว เออเออ มีเจ้าเดียวที่มาขายอ่ะ
เออที่ผู้ชายขายนะ
อืมอืม
เออนั่นแหละ
นี่แหละโอ้เผ็ด แต่พริกแกงตลาดเหมือนไม่ได้ใส่พริกอ่ะ
อืม
ไม่มีรสอะไรเลย
ลมเย็นอยู่บ้าน
มันจะตกบ้านเนี่ย
ครับ
เขาบอกกรุงเทพฝนตกแต่เช้าเลยนะ
อืม
ไปภาษาตักไปกินเด้อ แต่ประดาเขาจะออมแบบ อีสานเด้
พอได้อันนี้คอยก็แล้วแรงนะ
เออ กินนี่แหละจะได้นอนหลับหลับ
เมื่อวานไปถึงกินมาม่า
อืม
ถึงบ้านก็มืดแล้ว
มันเหมือนเอียงเนาะ มันเหมือนก่อ
กำแพงนะบอก
มันยังไงไม่รู้ มันยังไงลุงเสือ คอยมองไปแล้วมัน
ไม่น่าอะไร
เป็นอะไรหรือเปล่า
บ่ยัง
มันเหมือนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมาอย่างงี้แล้วก็อย่างงี้ อย่างเงี้ย
เอานั่งนี่มันก็ได้นี่
อืม
ลองกลุ่มซองดู
อืม
เสมอเลย
อืม ถ้าเรามองไปอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้
เอาเยอะไปไกลให้เห็นขี้ดิน
อืม อืม
มันก็มันน่าเดียวอยู่
ค่ะ
เฮ็ดแกงขี้เหล็ก เสือมันกินไม่ได้หรอกแบบนี้
เผ็ดเสือกินไม่ได้
อืม นิดเดียวมันก็อุ้ยเผ็ด
อืมอืมไม่เอา เราเพลไม่เอา
เสือน่ะไม่เคยกินพริก
อืมมันชิมได้คำเดียว แต่ว่าถ้าเราเทคานเราเอาปลอก เขายกสูงอะ ยกสูงจากพื้นอ่ะ60 เซนเลย ต้องใช้ปลอกตัวยาวนี้เนาะ ใช่ไหมภาษา ให้มันสูง
ยกขึ้นสูงว่ะ
แมนยกบันไดสามเลย หนูเอาสูง60 เซนเลย
ไม่เทคานสูงก็ได้เทคานแล้วก็ก่ออิฐขึ้น ก่ออิฐขึ้นแล้วก็เอาดินเข้า ถ้าจะทำบ้านสูงน่ะ
เอาดินหรือเอาทรายคอยว่าเอาทรายลงก่อนมั้ง ทรายมันจะแน่นนะ
ใช่มันจะร้าย
อืม เออเอาทรายลงก่อน
ถ้าจะทำบ้านสูง
ทำสูงอยู่
ไม่เกี่ยวกับคานหรอกแล้วแต่